สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของณัฐพงษ์ ชายวัย สามสิบห้า ปีจากเชียงใหม่ ประเทศไทย ณัฐพงษ์เคยเป็นพนักงานออฟฟิศที่กระตือรือร้น แต่เขามักรู้สึกเหนื่อยล้าและหนักตัวหลังมื้อเย็นทุกครั้ง มื้ออาหารที่เต็มไปด้วยเนื้อสัตว์ ข้าวขาว และของทอดทำให้เขานอนหลับยาก ท้องอืดบ่อย และมีปัญหาท้องผูกเรื้อรัง บางวัน ณัฐพงษ์รู้สึกว่าร่างกายเหมือนถูกอุดตัน สมองเหนื่อยล้า ไม่สามารถโฟกัสกับงานได้ เขากังวลว่าฉันกำลังทำร้ายร่างกายตัวเองหรือเปล่า มีวิธีไหนที่จะปรับปรุงสุขภาพโดยไม่ต้องพึ่งยาได้บ้าง คำถามนี้เปลี่ยนมุมมองของณัฐพงษ์ต่อมื้อเย็นโดยสิ้นเชิง และวันนี้เราจะมาค้นพบวิธีแก้ปัญหาที่เขาได้พบ
คุณเคยสงสัยไหมว่า มื้อเย็นของคุณกำลังบำรุงร่างกาย หรือแค่เติมเต็มกระเพาะอาหาร ถ้าคุณเคยรู้สึกหนักตัวเหนื่อยล้า หรือมีปัญหาการย่อยอาหารเหมือนณัฐพงศ์วิดีโอนี้เหมาะสำหรับคุณ เราจะพาคุณไปรู้จักกับผัก ห้า ชนิด ที่เปรียบเสมือนซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งคุณสามารถเพิ่มลงในมื้อเย็นได้ง่าย ๆ เพื่อปรับปรุงสุขภาพรอบด้าน ตั้งแต่ระบบย่อยอาหารหัวใจ ไปจนถึงผิวพรรณและการนอนหลับที่สำคัญ ฉันจะบอกวิธีเลือกและปรุงผักเหล่านี้ ให้คงคุณค่าทางสารอาหารสูงสุด ช่วยให้คุณรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงได้ในไม่กี่สัปดาห์ พร้อมแล้วหรือยัง ไปเริ่มกันเลย
มื้อเย็นไม่ใช่แค่การเติมพลัง แต่ยังเป็นโอกาสในการดูแลสุขภาพ อาหารหนักอาหารหนัก เช่น เนื้อแดงหรือของทอดอาจทำให้คุณเหนื่อยล้าและย่อยยาก การเพิ่มผักลงในมื้อเย็นช่วยให้ร่างกายรู้สึกเบาสบาย ปรับปรุงการนอนหลับ เสริมสร้างสุขภาพหัวใจ และทำให้ผิวสวยขึ้น วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยผักที่ทุกคนรู้จัก ดอกกะหล่ำ หรือที่เรียกว่าบรอกโคลีขาว
ดอกกะหล่ำซูเปอร์ฮีโร่เพื่อสุขภาพ ดอกกะหล่ำไม่ใช่ผักธรรมดา แต่เป็นฮีโร่ที่ปกป้องร่างกาย คุณรู้หรือไม่ว่ามันช่วยป้องกันมะเร็ง บำรุงหัวใจ และส่งเสริมการย่อยอาหารได้
ประโยชน์ของดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำอุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินเค โพแทสเซียม และสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น อินโดลสามคาร์บินอลไอสามซี และกลูโคซิโนเลต สารเหล่านี้ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมและมะเร็งลำไส้ การกินดอกกะหล่ำเป็นประจำช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหาร ผักนี้ยังดีต่อหัวใจ ด้วยโพแทสเซียมและใยอาหารที่ช่วยควบคุมความดันโลหิต และลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ถ้าคุณรู้สึกเครียดหรือกังวลเรื่องหัวใจ ดอกกะหล่ำคือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม แค่กิน สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ คุณจะรู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้น สำหรับคนที่มีปัญหาท้องผูก ดอกกะหล่ำคือผู้ช่วยชีวิตใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ ทำให้อุจจาระนุ่ม สารซัลโฟราเฟนยังปกป้องเยื่อบุลำไส้และลดการอักเสบ หลังจากกินอย่างสม่ำเสมอ หนึ่งต่อสอง สัปดาห์ คุณจะเห็นว่าระบบย่อยอาหารดีขึ้นอย่างชัดเจน
วิธีปรุงดอกกะหล่ำ เลือกดอกกะหล่ำที่สด สีขาวครีม ไม่มีรอยด่างเหลือง ล้างให้สะอาด แช่น้ำเกลือเจือจาง สิบ นาที เพื่อกำจัดสิ่งสกปรก การนึ่งหรือต้มเบาๆ ห้าถึงเจ็ด นาทีเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพื่อรักษาสารอาหาร คุณสามารถผัดกับกระเทียมและน้ำมันมะกอก ผสมในสลัดกับมะเขือเทศ หรือทำดอกกะหล่ำบดกับครีมสดและเกลือเล็กน้อย ลองเมนูดอกกะหล่ำผัดแกงเขียวหวานสไตล์ไทย ผัดดอกกะหล่ำกับน้ำพริกแกงเขียวหวาน เพิ่มกุ้งหรือไก่และกะทิ อร่อยและมีประโยชน์เคล็ดลับ อย่าปรุงนานเกินไปเพื่อรักษาซัลโฟราเฟน โรยพริกไทยหรือใบโหระพาเพื่อเพิ่มรสชาติ
ฟักทองเพื่อนแท้สีทองของสุขภาพ ฟักทองไม่เพียงแค่อร่อย แต่ยังเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่ปกป้องร่างกายได้รอบด้าน คุณรู้หรือไม่ว่าเมนูฟักทองง่ายๆ สามารถช่วยบำรุงสายตา ลดความเครียด และส่งเสริมการย่อยอาหารได้ ประโยชน์ของฟักทอง ฟักทองอุดมไปด้วยวิตามิน เอ เบต้าแคโรทีน โพแทสเซียม และใยอาหาร ทำให้เป็นฮีโร่สำหรับดวงตาและหัวใจ เบต้าแคโรทีนในฟักทองเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ช่วยปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้าและลดความเสี่ยงของจอประสาทตาเสื่อมหรือต้อกระจก ถ้าคุณรู้สึกเมื่อยตาจากการทำงานหน้าจอ ฟักทองคือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม ในด้านหัวใจ โพแทสเซียมในฟักทองช่วยควบคุมความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี และเสริมสร้างสุขภาพหลอดเลือด แค่กินฟักทอง สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ คุณจะรู้สึกว่าร่างกายเบาและมีพลังมากขึ้น ฟักทองยังมีใยอาหารสูง ช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ ทำให้อุจจาระนุ่มและป้องกันท้องผูก สารแมกนีเซียมช่วยระบบย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืด ทำให้คุณรู้สึกสบายหลังมื้อเย็น นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระในฟักทองช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ชะลอวัย และทำให้ผิวสดใส คุณอยากทั้งสุขภาพดีและผิวสวยหรือไม่ ฟักทองคือคำตอบ วิธีปรุงฟักทอง เลือกฟักทองที่สด เปลือกเรียบ สีส้มเข้ม ไม่มีรอยแตก ล้างให้สะอาด ปอกเปลือก เอาเมล็ดออก และหั่นเป็นชิ้นพอดี การนึ่งหรืออบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพื่อรักษาสารอาหาร คุณสามารถทำซุปฟักทอง นึ่งฟักทอง บดให้ละเอียดกับกะทิ เติมเกลือและพริกไทยเล็กน้อย ได้ซุปหอมอร่อย อุ่นท้อง หรือลองฟักทองอบน้ำผึ้งสไตล์ไทย คลุกฟักทองกับน้ำผึ้ง อบ ยี่สิบ นาทีที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส โรยใบสะระแหน่เพื่อความหอม เคล็ดลับ อย่าทอดฟักทอง เพราะน้ำมันร้อนจะทำลายเบต้าแคโรทีน จับคู่ฟักทองกับวอลนัทหรือโยเกิร์ตเพื่อเพิ่มรสชาติและคุณค่าทางอาหาร
ต่อด้วยการเดินทางเพื่อเปลี่ยนมื้อเย็นให้เป็นยาธรรมชาติ คราวนี้เรามาพบกับผักที่คุ้นเคยแต่ทรงพลัง กุยช่าย ไม่เพียงเป็นเครื่องปรุงหอมอร่อย แต่กุยช่ายยังเป็นอาหารยิ้มได้ ที่ช่วยให้คุณนอนหลับดี กระดูกแข็งแรง และระบบย่อยอาหารทำงานราบรื่น พร้อมแล้ว หรือยังที่จะค้นหาว่าทำไมกุยช่ายควรอยู่ในมื้อเย็นของคุณ
กุยช่ายเคล็ดลับสุขภาพจากธรรมชาติ กุยช่ายไม่ใช่แค่ผักเครื่องปรุง แต่ยังเป็นสมุนไพรล้ำค่าในแพทย์แผนโบราณ คุณรู้หรือไม่ว่ากุยช่ายหนึ่งกำเล็กๆ สามารถช่วยให้คุณผ่อนคลาย เสริมสร้างกระดูก และปรับปรุงการย่อยอาหารได้
ประโยชน์ของกุยช่าย กุยช่ายอุดมไปด้วยวิตามินเค วิตามินซี ใยอาหาร และโคลีน ซึ่งให้ประโยชน์มากมายต่อร่างกาย โคลีนในกุยช่ายช่วยผ่อนคลายระบบประสาท ปรับปรุงการนอนหลับ และลดความเครียด ถ้าคุณนอนไม่หลับบ่อยๆ การเพิ่มกุยช่ายในมื้อเย็นจะช่วยให้คุณผ่อนคลาย และนอนหลับลึกขึ้น กุยช่ายยังเป็นเพื่อนที่ดีของกระดูก วิตามินเคในกุยช่ายเพิ่มความหนาแน่นของกระดูก ลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนและข้อเสื่อม โดยเฉพาะช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น เหมาะมากสำหรับผู้สูงอายุ นอกจากนี้ใยอาหารและสารซัลโฟราเฟนในกุยช่ายช่วยระบบย่อยอาหาร กระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ ทำให้อุจจาระนุ่ม และป้องกันท้องผูก กุยช่ายยังมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียตามธรรมชาติ ช่วยทำความสะอาดลำไส้ และลดอาการท้องอืด ยิ่งไปกว่านั้น สารต้านอนุมูลอิสระในกุยช่ายช่วยปกป้องร่างกายจากอาการอักเสบ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แค่เพิ่มกุยช่ายในมื้ออาหาร สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ คุณจะรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงและเบาขึ้น
วิธีปรุงกุยช่าย เลือกกุยช่ายที่สด ใบเขียวชอุ่ม ไม่เหี่ยว ล้างให้สะอาดแช่น้ำเกลือเจือจาง ห้า นาที เพื่อกำจัดสิ่งสกปรก กุยช่ายอร่อยที่สุดเมื่อผัดเร็วๆ หรือกินสด ลองกุยช่ายผัดกุ้งสไตล์ไทย ผัดกุยช่ายกับกุ้ง กระเทียม และน้ำปลานิดหน่อยใน สามถึงห้า นาที หรือทำขนมกุยช่ายทอด ผสมกุยช่ายกับแป้งข้าวเจ้า ทอดให้กรอบ จิ้มน้ำจิ้มพริกถ้าชอบแบบง่ายๆ เพิ่มกุยช่ายลงในน้ำซุปหรือสลัดเพื่อรักษาสารอาหาร เคล็ดลับ อย่าปรุงกุยช่ายนานเกินไปเพื่อรักษาวิตามินเคและรสชาติ จับคู่กุยช่ายกับไข่หรืออาหารทะเลเพื่อเพิ่มการดูดซึมสารอาหาร ต่อด้วยการเดินทางเพื่อเปลี่ยนมื้อเย็นให้เป็นยาธรรมชาติ คราวนี้เรามาพบกับผักที่มีสีสันและคุณค่าทางอาหาร มะเขือยาว ด้วยสีม่วงสะดุดตา มะเขือยาวไม่เพียงทำให้จานอาหารสวยงาม แต่ยังเป็นขุมทรัพย์ที่ช่วยปกป้องหัวใจส่งเสริมการย่อยอาหารและเสริมสร้างสุขภาพ พร้อมแล้วหรือยังที่จะค้นพบพลังของมะเขือยาว
มะเขือยาวผู้พิทักษ์สุขภาพเงียบๆ มะเขือยาวไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่ปกป้องร่างกาย คุณรู้หรือไม่ว่าเมนูมะเขือยาวง่ายๆ สามารถช่วยควบคุมความดันโลหิต ปรับปรุงการย่อยอาหาร และปกป้องเซลล์ได้
ประโยชน์ของมะเขือยาว มะเขือยาวอุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามิน บี หก โพแทสเซียม และแอนโทไซยานินสารต้านอนุมูลอิสระที่ให้สีม่วงอันเป็นเอกลักษณ์ แอนโทไซยานินะช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหาย ลดความเสี่ยงของมะเร็งและโรคหัวใจ งานวิจัยแสดงให้เห็นว่ามะเขือยาวช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี รักษาหลอดเลือดให้แข็งแรง และควบคุมความดันโลหิต ถ้าคุณกังวลเรื่องหัวใจ การเพิ่มมะเขือยาวในมื้อเย็นคือตัวเลือกที่ชาญฉลาด มะเขือยาวยังเป็นผู้ช่วยชีวิตสำหรับระบบย่อยอาหาร ใยอาหารที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำในมะเขือยาวช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ ป้องกันท้องผูก และทำให้อุจจาระนุ่ม สารต้านการอักเสบในมะเขือยาวยังปกป้องเยื่อบุลำไส้ ช่วยให้ระบบจุลินทรีย์ในลำไส้ทำงานดีขึ้น แค่กินมะเขือยาว สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ คุณจะรู้สึกท้องเบาและไม่มีอาการท้องอืด
วิธีปรุงมะเขือยาว เลือกมะเขือยาวที่สด เปลือกเงา สีม่วงเข้ม ไม่นิ่มเละ ล้างให้สะอาด แช่น้ำเกลือเจือจาง สิบ นาที เพื่อกำจัดรสขม การย่างหรือนึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพื่อรักษาสารอาหาร ลองมะเขือยาวย่างซอสมิโซะสไตล์ไทย ย่างมะเขือยาว สิบห้า นาทีที่ สองร้อย องศาเซลเซียส ทาซอสมิโซะผสมกะทิ โรยงาคั่ว หรือทำมะเขือยาวผัดกระเทียม ผัดมะเขือยาวกับกระเทียม น้ำปลา และพริก ได้เมนูหอมอร่อย เข้มข้น เคล็ดลับ อย่าทอดมะเขือยาวด้วยน้ำมันมากเกินไปเพื่อรักษาแอนโทไซยานินะ จับคู่กับพริกหยวกหรือมะเขือเทศเพื่อเพิ่มรสชาติและคุณค่าทางอาหาร ข้อควรระวัง ผู้ที่มีกระเพาะอ่อนแอ หรือมีปัญหาไตควรกินมะเขือยาวในปริมาณที่พอเหมาะ เพราะสารโซลานีนอาจทำให้รู้สึกไม่สบายถ้ากินมากเกินไป
ผักชีฝรั่งเคล็ดลับสุขภาพจากธรรมชาติ ผักชีฝรั่งไม่ใช่แค่ผักที่คุ้นเคย แต่ยังเป็นสมุนไพรล้ำค่าในแพทย์แผนโบราณ คุณรู้หรือไม่ว่าผักชีฝรั่งหนึ่งชามเล็กๆ สามารถช่วยล้างพิษ ปรับปรุงการย่อยอาหาร และทำให้ผิวสวยได้
ประโยชน์ของผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามินซี ฟลาโวนอยด์ และใยอาหาร ซึ่งให้ประโยชน์มากมายต่อสุขภาพ ฟลาโวนอยด์ในผักชีฝรั่งช่วยลดการอักเสบ ปกป้องเยื่อบุลำไส้ และส่งเสริมระบบย่อยอาหาร ถ้าคุณมีปัญหาท้องอืดหรือท้องผูก ผักชีฝรั่งเป็นวิธีธรรมชาติที่ช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ ทำให้อุจจาระนุ่ม และลดอาการไม่สบาย ผักชีฝรั่งยังเป็นยาวิเศษสำหรับการล้างพิษ คุณสมบัติขับปัสสาวะตามธรรมชาติช่วยกำจัดสารพิษผ่านทางปัสสาวะทำความสะอาดตับ และปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด แค่กินผักชีฝรั่ง สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ คุณจะรู้สึกว่าร่างกายเบาและผิวพรรณสดใสขึ้น ด้วยวิตามินซีที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน นอกจากนี้ ผักชีฝรั่งยังช่วยบำรุงสุขภาพระบบประสาท ลดความเครียด และปรับปรุงความจำด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ สำหรับผู้สูงอายุ ผักชีฝรั่งยังช่วยลดอาการบวมอักเสบของข้อ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
วิธีปรุงผักชีฝรั่ง เลือกผักชีฝรั่งที่สด ใบเขียวชอุ่ม ไม่เหี่ยว ล้างให้สะอาดแช่น้ำเกลือเจือจาง ห้า นาทีเพื่อกำจัดสิ่งสกปรก ผักชีฝรั่งอร่อยที่สุดเมื่อกินสดหรือปรุงเบาๆ ลองน้ำผักชีฝรั่ง ปั่นผักชีฝรั่งกับกะทินิดหน่อยและน้ำตาลจากต้นตาล ได้เครื่องดื่มที่ทั้งดับกระหายและบำรุงสุขภาพ หรือทำสลัดผักชีฝรั่งสไตล์ไทย ผสมผักชีฝรั่งกับกุ้งต้ม พริกและน้ำมะนาวกระเทียม โรยถั่วลิสงคั่วเพื่อความกรุบกรอบ ถ้าชอบแบบอุ่นท้อง ทำน้ำซุปผักชีฝรั่ง ต้มผักชีฝรั่งกับกุ้งหรือเนื้อสับ เพิ่มขิงเล็กน้อย เคล็ดลับอย่าปรุงผักชีฝรั่งนานเกินไปเพื่อรักษาวิตามินซี จับคู่กับมะนาวหรือส้มเพื่อเพิ่มการดูดซึมสารอาหาร แล้วว่าจะเริ่มต้นอย่างไร นี่คือแผนง่ายๆ เพื่อนำผัก ห้า ชนิดนี้มาใช้ในมื้อเย็นของคุณ วางแผนเมนูแต่ละสัปดาห์ เลือกผัก สองถึงสาม ชนิดจากดอกกะหล่ำ ฟักทอง กุยช่าย มะเขือยาว และผักชีฝรั่ง เช่น วันจันทร์กินดอกกะหล่ำผัดกระเทียม วันพุธลองซุปฟักทอง วันศุกร์ทำสลัดผักชีฝรั่ง
ปรุงให้ถูกวิธี เน้นนึ่ง ต้มเบาๆ หรือผัดเร็วเพื่อรักษาสารอาหาร หลีกเลี่ยงการทอดด้วยน้ำมันมาก เพื่อปกป้องสารต้านอนุมูลอิสระ ผสมผสานอย่างหลากหลาย เพิ่มโปรตีน เช่น กุ้งไข่ หรือเนื้อไม่ติดมัน เพื่อความสมดุลทางโภชนาการ เช่น กุยช่ายผัดกุ้ง มะเขือยาวย่างกับซอสมิโซะและไก่ ตรวจสอบผลลัพธ์ หลังจากสองสัปดาห์ ติดตามว่ารู้สึกเบาขึ้น นอนหลับดีขึ้น หรือผิวพรรณสดใสขึ้นหรือไม่ บันทึกการเปลี่ยนแปลงเพื่อรักษานิสัยนี้ต่อไป เคล็ดลับเล็กๆ เพื่อประหยัดเวลา คุณสามารถเตรียมผักล่วงหน้า หั่นและเก็บในตู้เย็น เพิ่มเครื่องปรุง เช่น กระเทียม ขิง หรือกะทิ เพื่อให้อาหารน่ากินยิ่งขึ้น คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนมื้อเย็นของคุณหรือยัง ฉันท้าคุณให้ลองเพิ่มผักอย่างน้อยหนึ่งชนิดจากทั้งห้าชนิดนี้ลงในมื้อเย็นสัปดาห์นี้ เลือกเมนูเช่น น้ำผักชีฝรั่ง หรือฟักทองอบน้ำผึ้ง และสัมผัสความแตกต่าง หลังจากลองแล้ว อย่าลืมกลับมาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์ คุณทำเมนูอะไร ร่างกายคุณเปลี่ยนแปลงอย่างไรหลังจากไม่กี่วัน พวกเราอยากฟังเรื่องราวของคุณ คุณจะเริ่มต้นด้วยผักชนิดไหนในห้าชนิดนี้ ดอกกะหล่ำ ฟักทอง กุยช่าย มะเขือยาว หรือผักชีฝรั่ง แสดงความคิดเห็นและบอกเมนูที่คุณจะลองทำดู
ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์เพื่อสนับสนุนเรา อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนและครอบครัวเพื่อสร้างนิสัยการกินที่ดีไปด้วยกัน แสดงความคิดเห็นทันทีเพื่อแบ่งปันผักที่คุณชอบหรือถามเกี่ยวกับวิธีปรุง และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆต่อไป ร่วมกันเราจะทำให้ทุกมื้อเย็นเป็นก้าวสู่ชีวิตที่แข็งแรงขึ้น พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า